ไม่ดีอ่ะหนูนาเลขเบิ้ลไม่ดีนะเนี่ยวันนี้หนูนา แนวโน้มโลก เลขเบิ้ลไม่ดี เร็ว เข้ามากันแล้วก็ถามกันได้จัดหมูเด้งเข้ามาคนละ 9,999 ตน นะ เข้ามากันได้เร็วเข้าคนละ 9,999 แชร์ นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะตอนนี้โรคระบาดกำลังมาเวลาไปเดินที่ไหนใส่หน้ากากกันไว้ด้วยนะ เราไม่รู้หรอกโรคปอดอักเสบมันมาเวลามันมาเนี่ยมันมามันไม่บอกใครเนี่ยคนเป็นโรคอ่ะเขาเดินมาไอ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 ก็ยังไงนี่เลยวันก่อนผมเจอคนไอไอเสร็จรู้สึกคัดจมูกขึ้นมานะ เชื้อโรคเดี๋ยวนี้มันเร็วมันแรงด้วยนะ กดแชร์กันออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น จัดหมูเด้งเข้ามาของขวัญเข้ามาถ้าใครจะถามอะไรนะก็ไม่รู้จะถามว่าจะติดตามกันทำไมไอ้ 5-6 พันคนเนี่ยนะ มาพอเปิดไลฟ์ถามก็ไม่ค่อยอยากจะถามกันนะ ฮะไม่รู้จะถามไม่รู้จะตามทำไมงงเหมือนกันนะ เอาเร็วนี่ช่องนี้ก็ 4,000 คนของขวัญเพียบเลย ในช่อง 5,000 คนไม่รู้จะตามทำไมงงเหมือนกันนะ <laughs> เอาเข้ามากัน คนละ 9,999 แชร์หนูนาจัดของขวัญนะ1ดอกกุหลาบ52จะถูกไหม52ไพ่เสียไพ่มีแต่ดาบ ไพ่มีแต่ดาบ ไม่ได้นะหนูนานะ52นะ เอาเข้ามาเร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย51จะถูกไหมคืนนี้ ถูกนะเดอะซันนะ51ถูกนะหนูนา51ถูก นะถูกนะรู้สึกว่าจะได้ลาบนะเนี่ยไพ่เดอะซันขึ้น นะไอ้เครื่องใหญ่ไม่ถามไอ้ถามไอ้ที่ถามมาเครื่องเล็กงงเหมือนกันนะ เนี่ยไอ้เครื่องใหญ่ไม่ถามปรากฏไอ้ที่ถามมาเครื่องเล็ก <laughs> ไอ้เครื่องเล็กของขวัญมาเต็มเลยเครื่องเล็กไอ้เครื่องใหญ่เขาไม่ถามกันมาเข้ามาเข้ามาแล้วออกเข้ามาแล้วก็ออกไม่รู้จะตามทำไม 5-6 พันคนเนี่ยไอ้เครื่อง 4,000 คนกลายเป็นให้ของขวัญแทน แปลกเว้ย <laughs> ไม่รู้จะตามมาทำไมนะ 4-5 พันคนงงเหมือนกันเนี่ย ฮะ งงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เครื่อง 5,000 คนแทบไม่ได้อะไรไอ้เครื่อง 4,000 คนได้ตลอดเลยได้ของขวัญตลอดเลยงงเลย เอาเร็ว เจ้าทั้งหลาย มันก็ถูกอยู่นะ51นะมันก็ได้ลาบอยู่ว่าตามจริงนะ ไอ้เครื่องเล็กของขวัญมาอึมเลยเครื่องใหญ่